สวัสดีวัยรุ่นวุ่นวาย คลิปนี้พามารื้อแหลกครับ รื้อทุกส่วนออกมา แล้วก็ทำสีครับ เนื่องจากว่าใช้งานมาสามฤดูกาล ผ่านศึกสงครามมาก็พอสมควร สนิมกินครับ <coughs> สนิมเครอะเลย ดูไม่ได้เลย ก็เลยแกะออกหมดครับ ข้างใน แกะออกหมด ทำสีใหม่ ตะแกรงนี้จะทำสีครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำ ทำภายในก่อน ตะแกรงมันใส่ทีหลังได้ครับ ช่วงล่างก็คือถอดเช็คหมดแล้ว อ่า ปีที่แล้วผมเปลี่ยนลูกปืนยกเซตเลย รูเลอร์ เฉพาะตัวล่าง รูเลอร์มันสิบสองตัว ผมเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลย แต่ตัวหน้าเบิกใหม่ ตัวหน้าซ้ายขวาคือเบิกใหม่ ตัวหน้ามันจะเสียก่อน ตัวหน้าคือผมเบิก เบิกใหม่อย่างเดียว ผมจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ซ่อม <coughs> เก็บ เก็บไอ้ตัวหน้าสองลูกเอาไว้ทำอะไร ตัวหลัง แต่ตัวหน้าเขาจะใส่ใหม่อย่างเดียวเลย ล้อนำก็เปลี่ยนลูกปืนตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ปีนี้ก็ยังแน่นอยู่ ก็คือปีนี้น่าจะ น่าจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเจ็บตัวกับช่วงล่างเท่าไหร่ ส่วนแท็ก ส่วนแท็กก็มีรอยตรงนี้ครับที่หนักที่สุด เนี่ย ไม่รู้ว่าปีนี้จะรอดไหมนะ เนี่ย รอยนี้รอยเดียวเลยที่หนักที่สุด ไม่รู้ไปโดนอะไรมา ไอ้นี่ก็ฉีก ไอ้นี่ก็ฉีก อืม จะรอดไหมเนาะ ฉีกตรงกระดูกงูซะด้วย แท็กของเก้าสามนี่ก็ราคาเอาเรื่องเลยนะ ส่วนสกี สกียัง ยังไม่เปลี่ยนดีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวได้ไปสักพักก่อนถึงจะได้เปลี่ยน เพราะสกีมันถอดไม่ยาก สกีมันก็แค่ขึ้นไม้แรงมันก็ได้ละ มันไม่ต้องถอดแบบนี้ แค่ขึ้นไม้แรงมันก็ได้ละ <coughs> สกีเคยถามศูนย์นะ สี่ตัวมันเจ็ดพันน่ะ เจ็ดพันกว่า สกีแพงแพง เอาสกีฟาร์มเทคใส่ครับ เมื่อ เมื่อมาดูการที่แล้ว ใส่ได้ไม่กี่ไร่เอง หมด สกีหมด คือกินจน ยังไงอะ อันนี้คือสกีเดิมนะ สกีเดิมติดรถมา สกีฟาร์มเทคที่ผมใส่ไปมัน มันก็ดีนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก้าสามไม่รู้ว่าทำไม ทำไม ทำไมมันหมดไวจัง ไอ้นี่ใช้มาสามปีหมดแค่นี้ ไอ้สกีฟาร์มเทคที่ผมใส่วันนั้นหมดเยอะกว่านี้อะ หมดเกือบถึง เกือบถึงแป้นเนี่ย งงเลย เกี่ยวได้ไม่ถึงอาทิตย์ ปีนี้ก็น่าจะใช้สกีนี่สักครึ่งฤดูกาลครับ พอทำงานได้ตังค์ก่อนถึงจะได้เปลี่ยนสกี สกีผมต้องเบิกแท้ครับ เบิกร้านไม่ได้เลย เบิกร้านตัวละแปดร้อยสี่ตัว แปดแปดสิบหก สามสิบสอง สามพันสอง ของร้านสามพันสอง ของศูนย์เจ็ดพัน แต่คุณภาพมันก็คนละเรื่องเลย รูเลอร์ทุกตัวโอเคหมดครับ ยังแน่นอยู่ โยกไม่ไปอ่ะ ล้อนำก็ล้น เริ่มจะล้นโล้นแล้วเนี่ย ล้อนำเริ่มจะล้นโล้นแล้ว ปีหน้าถึงจะได้เปลี่ยน ปีนี้ใช้ไปก่อน เพราะมันยังได้อยู่ บางอย่างไม่สมควรเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันหรอก ส่วนสเตอร์ sprocket ก็ใช้กาวฟันเหมือนเดิมแล้วครับ เนี่ยลูกหน้า มันไม่ค่อยกินขอบนะ อืม มันไม่ค่อยกินขอบ ถ้าเป็นของแท้นะ มันก็จะทนหน่อย ขอบมันจะไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเป็นของตลาดทั่วไปนะ ขอบมันจะขาดเลยแหละ บางอย่างมันก็ประหยัดกว่าแค่ไม่กี่บาทก็ใช้ใช้แท้ไปเถอะจะได้จบๆ ส่วนใครที่ใช้ของตลาดอยู่ก็แล้วแต่ครับ ส่วนตัวผมผมใช้ของศูนย์นะ รูเลอร์ตัวที่ทำมา โอ้ที่ทำมาผมทำมาเนาะ ว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนออกใส่ตัวนั้น แต่มันก็ ตัวติดรถมามันยังไม่ไม่มีตัวไหนพังอ่ะ <laughs> แต่อาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนตัวนี้ออกแล้วใส่ใส่ตัวที่ทำมา แต่ถ้าจะใส่ตัวที่ทำมามันก็ต้องตัดไอ้นี่ออก เนี่ย ตัดฐานนี่ออก ตัดฐานออก งั้นเดี๋ยวใช้ตัวนี้มันพังไปก่อนแล้วกัน ตัวที่เราทำไว้ก็ทำไว้เป็นอะไรไปก่อน สเตอร์ข้าวฟันนี่ก็ปีต่อปีครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะเขาเปลี่ยนถ้าเป็นเจ็ดสิบหกสิบหกสิบ บางทีก็สามปีเปลี่ยนทีนึงนะ ถ้าเป็นเก้าสามนี่ปีต่อปี เผลอๆไม่ถึงปี ไม่ถึงฤดูกาลเปลี่ยนก่อนหมดเร็ว ยิ่งรถใหญ่ยิ่งหมดไวครับ ของศูนย์ได้ก็หมดเหมือนเดิมครับ ไปโอเคครับ เดี๋ยวใส่แท็กก่อน จะได้เดินเข้าร่ม